สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยอาการล่าสุดไอซ์ ปรีชญา หลังหามเข้า ICU เราจะสู้ไปด้วยกันนะ แม่น้ำชาเพื่อนคนสนิทเฝ้าใกล้ชิด เผยอาการล่าสุดของไอซ์ ปรีชญาหลังหามเข้า ICU เราจะสู้ไปด้วยกันนะ หลังโพสต์จอดำจากกรณีหามนางเอกสาวชื่อดังอย่างไอซ์ ปรีชญาส่งโรงพยาบาล หลังพบนอนหมดสติในบ้านพัก ก่อนหน้านั้นพบว่ามีการโพสต์จอดำและพบว่ามีการลบรูปคู่แฟน unfollow กันด้วย โดยแม่คาดว่าเครียดหลายเรื่องมักจะเก็บไว้คนเดียวไม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ โดยพบว่าลูกมีอาการใช้ยานอกจากยาที่ได้รับจากจิตแพทย์ ก็ยังปกติอยู่ และไอซ์หัวใจอ่อนแรงมาก ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และยังอยู่ห้อง ICU แพทย์รอดูอาการนั้น ด้านนักร้องสาวอย่างน้ำชา ธีรณัฐเพื่อนสาวคนสนิทของไอซ์ก็ยังเปิดเผยสั้นๆว่า ตอนนี้อยู่กับไอซ์ส่วนเรื่องอื่นไม่ขอพูด เรื่องของเพื่อนรอให้ไอซ์ออกมาพูดเองดีกว่า อย่างไรก็ตาม IG ของไอซ์กลางดึกที่ผ่านมา มีการโพสต์ภาพแขนที่ชู2นิ้ว อย่างอาการอ่อนแรง พร้อมข้อความว่าไอซ์เราจะสู้ไปด้วยกันนะ พร้อมทั้งอีโมจิหัวใจสีดำขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ